ผลการตรวจสอบของคณะทำงานตรวจปริมาณและคุณภาพข้าวของรัฐบาลทั้ง เจ็ด ชุด รายงานผลการดำเนินการในการตรวจโกดังข้าว แปดสิบสาม คลัง สิบหก ไซโล รวม เก้าสิบเก้า แห่งใน สิบสอง อำเภอของจังหวัดพิจิตร โดยผลการดำเนินการมีการตรวจสอบไปกว่าร้อยละ เจ็ดสิบ ล่าสุดคณะตรวจงานนะครับได้เข้าไปตรวจในไซโลข้าว บริษัท เค ที บี อะโกร จำกัด ในพื้นที่อำเภอบางมูกนาค จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นคลังสินค้าอยู่ในความดูแลของอคสมีข้าวที่หายไปจากปริมาณข้าวที่แจ้งยอดในสต็อกไว้ รวมจำนวน สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัน นอกจากนี้ยังพบข้าวปลายและข้าวหักปลอมปนอยู่ใน สอง ไซโล ซึ่งทางชุดทำงานได้ให้ทางเจ้าหน้าที่อคสได้ลงบันทึกแจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมนำตัวอย่างข้าวในไซโลทั้งหมดส่งตรวจคุณภาพ สำหรับปริมาณจากการตรวจสอบของคณะทำงานทั้ง สิบเจ็ด ไซโล ของบริษัท เค ที บี อะโกร จำกัด มีปริมาณข้าวที่ขาดหายไปไม่ตรงกับบัญชีที่แจ้งไว้จำนวน สิบหก ไซโล ส่วนโกดังอื่นๆในจังหวัดพิจิตร ส่วนใหญ่ข้าวปกติ ซึ่งทางคณะทำงานจะได้เร่งตรวจสอบให้แล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้